Hi. Oh, hi. Excuse me. How do I get to Mahathat Temple?
Oh, I'm sorry. I cannot say in English. How do I give direction?
Yes, okay. สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในเรื่อง direction ซึ่งเป็นการบอกทางเป็นภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ เมื่อสักครู่นี้เพื่อนๆของเรามาถามทางนะคะ แต่เราจะตอบเป็นภาษาอังกฤษได้ว่าอย่างไร เดี๋ยวเราไปพบกันในบทเรียนเลยค่ะ
ค่ะมาพบกับบทเรียน Giving Direction บอกทางเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ รูปที่1นะคะ นักเรียนจะเห็นดังภาพเลย อ่านว่า turn left turn left ต่อไปนะคะ รูปที่2 เรามาดูกันเลย turn right turn right และรูปที่3นะคะ go straight go straight และถ้าเราจะบอกว่าตรงไป 500 เมตร เราจะพูดได้ว่า go straight for 500 meters และถ้าเราจะบอกว่าตรงไป 400 เมตรล่ะคะ go straight for 400 meters และถ้าเราจะบอกว่าตรงไป 300 เมตร เราจะพูดได้ว่า go straight for 300 meters และถ้าเราจะบอกว่าตรงไป 1 กิโลเมตร เราจะพูดว่า go straight for 1 kilometer ต่อไปนะคะ ถ้าเราจะบอกว่าตรงไป 500 เมตร แล้วเลี้ยวขวา เราจะพูดได้ว่า go straight for 500 meters then turn right และถ้าเราจะบอกว่าตรงไป 500 เมตร แล้วเลี้ยวซ้าย เราจะพูดได้ว่า go straight for 500 meters then turn left ต่อไปนะคะ ถ้าเป็นแยกเราจะพูดว่า the intersection the intersection แล้วถ้าเราจะบอกว่าเลี้ยวขวาตรงแยกนะคะ ให้พูดว่า turn right at the intersection. Turn right at the intersection. ถ้าเราจะบอกว่าตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายตรงแยกนะคะ เราจะพูดว่า turn left at the intersection นะคะ ต่อไปเราเอามารวมกันนะคะ ตรงไป 500 เมตร แล้วเลี้ยวขวาตรงแยกนะคะ เราจะพูดว่า go straight for 500 meters, then turn right at the intersection. ถ้าเราจะบอกว่าตรงไป 500 เมตร และเลี้ยวซ้ายตรงแยกนะคะ ให้พูดว่า go straight for 500 meters, then turn left at the intersection ค่ะ ถ้าเราจะบอกว่าผ่าน CDC นะคะ ตามรูปเราจะพูดได้ว่า pass CDC แต่ว่าถ้าเราจะบอกว่าผ่าน CDC ทางด้านซ้ายนะคะ เราก็จะพูดได้ว่า pass CDC on the left. ถ้าผ่าน CDC ทางด้านขวา เราจะพูดว่า pass CDC on the right นะคะ เราลองมาพูดรวมกันนะคะ ถ้าตรงไป 500 เมตรนะคะ แล้วต่อจากนั้นเราเลี้ยวขวาตรงแยกนะคะ และเราตรงไปผ่าน CDC ทางด้านซ้าย พูดได้ว่า go straight for 500 meters, then turn right at the intersection. Go straight past CDC on the left. ถ้าเราจะพูดว่าตรงไป 500 เมตร และเลี้ยวขวาตรงแยก และตรงไปผ่าน CDC ทางด้านขวา เราจะพูดได้ว่า go straight for 500 meters, then turn right at the intersection. Go straight past CDC on the right. กลับรถนะคะ ภาษาอังกฤษ make a U-turn. เราลองเอามารวมกันนะคะ Go straight past CDC on the left, then make a U-turn ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเอามารวมกันนะคะทุกคน ทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่ตรงไป 500 เมตร เลี้ยวขวาตรงทางแยกนะคะ ตรงไปผ่าน CDC ทางด้านซ้ายนะคะ และกลับรถนะคะ Go straight for 500 meters, then turn right at the intersection. Go straight past CDC on the left, then make a U-turn. ค่ะ รูปที่เห็นนะคะเป็นรูปสะพานนั่นเองนะคะ ภาษาอังกฤษคือ the bridge the bridge. ถ้าเราจะพูดว่าข้ามสะพาน เราจะพูดคำว่า cross the bridge cross the bridge นะคะ ไหนลองเอามารวมกันทั้งหมดนะคะมาดูกันเลยนะคะ ตั้งแต่แรกเลย Go straight for 500 meters, then turn right at the intersection. Go straight past CDC on the left, then make a U-turn, cross the bridge, then go straight. ค่ะนี้เป็นรูปทางแยกนะคะ ถ้าแยกมีชื่อนะคะ อย่างเช่น แยกพระราม 9 นะคะ เราจะพูดว่า Rama 9 intersection Rama 9 intersection นะคะ ตรงไปผ่านแยกนะคะ เราจะพูดว่า go straight past Rama 9 intersection นะคะ หรือ go straight past Thonglor intersection นะคะ อันนี้ก็เป็นแยกที่มีชื่อเราก็สามารถใส่ชื่อเข้าไปได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปเราลองเอามารวมกันนะคะ Go straight for 500 meters, then turn right at the intersection. Go straight past CDC on the left, then make a U-turn, cross the bridge, then go straight past Rama 9 intersection. ต่อไปนะคะเป็นวงเวียน เราจะพูดภาษาอังกฤษว่า roundabout ถ้าเราจะบอกว่าตรงเข้าไปในวงเวียนเราจะพูดว่า enter the roundabout และถ้าเราจะบอกว่าออกทางออกที่ 1 นะคะ ทางออกที่ 1 จะพูดว่า first exit ถ้าทางออกที่ 2 เราจะพูดว่า second exit และทางออกที่ 3 เราจะพูดว่า third exit ถ้าเราจะพูดว่าตรงเข้าไปและออกทางออกที่ 1 นะคะ เราจะพูดว่า enter the roundabout and take the first exit และถ้าเราจะพูดว่าตรงเข้าไปที่วงเวียนและออกทางออกที่ 2 เราจะพูดว่า enter the roundabout and take the second exit และต่อไปเราจะพูดว่าตรงเข้าไปในวงเวียนและออกทางออกที่ 3 นะคะ ให้พูดว่า enter the roundabout and take the third exit ค่ะ ค่ะ เราลองมารวมกันนะคะ Go straight for 500 meters, then turn right at the intersection. Go straight past CDC on the left, then make a U-turn, cross the bridge, then go straight past Rama 9 intersection. Enter the roundabout, take the first exit. Go straight for 300 meters. ค่ะ และเมื่อถึงที่หมายนะคะ ตัวอย่างเช่นแฟชั่นไอแลนด์นะคะ อยู่ทางด้านซ้ายมือหรือทางด้านขวามือ เราจะพูดได้ว่า Fashion Island is on the left หรือ Fashion Island is on the right นะคะ เราก็บอกไปได้เลย เราลองมาพูดรวมกันทั้งหมดนะคะ Go straight for 500 meters, then turn right at the intersection. Go straight past CDC on the left, then make a U-turn, cross the bridge, then go straight past Lamana intersection, enter the roundabout, take the first exit, go straight for 300 meters, then Fashion Island is on the right. เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน การเรียนเรื่อง giving direction ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ก็ให้นักเรียนไปฝึกทบทวนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรือในการเรียนวิชาต่างๆ เราก็สามารถนำไปใช้ได้ด้วยนะคะ ประยุกต์กับวิชาภาษาอังกฤษวิชาอื่นได้เลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูฝากบทเรียนเรื่องการเรียนเรื่องทิศทางนะคะ ไว้ให้เพียงเท่านี้และเรามาพบกันใหม่ในบทเรียนหน้านะคะสำหรับวันนี้ goodbye.
Hi, hi. Excuse me. How do I get to Mahathat Temple?
Oh, okay. Go straight for 500 meters, then turn right at the intersection. Go straight past CDC on the left. Then make a U-turn cross the bridge. Then go straight past Lamana intersection. Take the first exit. Go straight for 300 meters, and Mahathat Temple is on the right.
Okay, thank you.
Okay.